พาเจ้า เปรียบเทียบกันนะครับทุกคนก็ต้องขอกับระดับน้ำมันนะครับว่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ หนุงหนิง Touring family นะครับ วันนี้พาเจ้า CRF 300L นะครับ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ครบระยะ 1,000 กิโลนะครับ แต่ตอนนี้ก็เกินไป 416 กิโลแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับดูดีกว่านะครับว่า 1,000 กิโลเนี่ยต้อง เปลี่ยนอะไรบ้างครับ นอกจากน้ำมันเครื่องแล้ว ครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ ศูนย์ฮอนด้านะครับ พาเจ้า CF 300นะครับ มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะไปพบกับพี่ช่างนะครับ ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรานะครับ ว่าจะทำอะไรไปบ้างครับ พี่ครับ เรา ใช้น้ำมันเครื่องตัวไหนครับพี่
ใช้ตัวดีโกนะตัวนี้
ใช้ตัวไหนครับผม
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อครับตอนนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ราคาตัวนี้กระป๋องอยู่ที่138 บาทนะตัวนี้น้องใช้สองกระป๋องเนาะอยู่ที่1,300นะ
อ๋อครับครับ
แล้วเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเข้าไปด้วยนะ
มีกรองน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็มีน้ำมันเครื่อง
ใช่ใช่
โอเคครับกรองน้ำมันเครื่องเราก็มาสั่งไว้นะครับ เพราะว่าที่ศูนย์ไม่ได้มีสำรองไว้นะครับ เพราะว่าที่ศูนย์นี้ไม่ได้มีขายใช่ไหมครับที่ศูนย์นี้ครับ ครับ นี่ก็เป็นกรองเก่ากับกรองใหม่นะครับเปรียบเทียบกันนะครับ พี่เขาก็จะประกอบตัวใหม่กลับไปนะครับ ใส่กรองนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเทสระดับน้ำมันนะครับ ว่าปกติหรือไม่นะครับ สรุปค่าใช้จ่ายนะครับ มาถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้นะครับรายการนะครับมีหนึ่งก็คือน้ำมันเครื่อง1 ลิตรนะครับจำนวน2กระป๋องชุดไส้กรองน้ำมันเครื่อง จำนวน1ชิ้นนะครับแหวนรอง1ชุด เช็คตามระยะ 1,000 กิโลเมตรนะครับค่าแรง100 บาทนะครับ รวม ทั้งสิ้น488 บาทนะครับโอเค รู้สึกว่าวันนี้ เป็นวันจ่ายแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทพิรานพาณิชย์สาขาของเงะด้วยนะครับ ที่ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ผมวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ